สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กับช่อง บูสพระเครื่องสาระพระเครื่องต่างๆที่จะนำเสนอในช่องนี้นะครับ ก็วันนี้ จะมี จะมาคุยเรื่อง พระหลวงปู่ทวด รุ่นรศสองร้อยปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้านะออก วัดช้างให้นะครับ เหมือนเดิมราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านแต่ว่าจริงๆรุ่นนี้หลักร้อยแทบจะไม่ได้นะครับตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปเยอะ ก็เลยเอารุ่นนี้มาให้แนะนำกันเพราะว่า รุ่นนี้มัน หลายคนสับสนเหมือนกันว่ามันมีกี่บล็อกกี่พิมพ์ มีหน้าอะไรบ้างนะครับก็เลย มาคุย หลวงปู่ทวดรศสองร้อย เรามาดูเนื้อหาพระกันนะครับว่ารุ่นนี้มีประวัติอะไรยังไงนะครับ เหรียญกลีบบัวหลวงปู่ทวดรศสองร้อยที่ออกวัดวัดออกวัดช้างให้ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ มีหลายชื่อเรียกด้วยกันนะครับรุ่นนี้จะเรียกว่ากลีบบัวเล็กปีสองห้าสองห้า กลีบบัวเล็กปีสองห้าก็ได้หรือ สมโภชรัตนโกสินทร์ก็ได้รศสองร้อยก็ได้นะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลก็คือ รุ่นเดียวกันนะครับ เรียกกันไปหลายๆชื่อตามแต่ใครจะเรียกแต่ว่ามันก็คือรุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างปลุกเสกเมื่อวันที่ เก้าถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการจัดสร้างเนื่องในวาระโอกาสพิเศษกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบสองร้อยปี โดยมีอาจารย์นองวัดสายขาวเป็นเจ้าพิธี ผมก็ย้อนกลับไปดูว่า ปีสองรศสองร้อยคือรัตนโกสินทร์ครบรอบสองร้อยปีมันเมื่อไหร่ ก็คือจริงๆเนื่องในโอกาสรัตนโกสินทร์มีอายุครบรอบสองร้อยปีเนี่ยมันจะบรรจบครบจริงๆคือวันที่หกเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งรัฐบาลสมัยนั้นคือพลเอกเปรมนะครับที่ได้จัด งานสมโภชรัตนโกสินทร์สองร้อยปีขึ้นนะครับ ฉะนั้น วัดได้ทำการสร้างก่อน ที่จะมีก่อนที่จะ ครบรอบ สองร้อยปีนะครับจัดสร้างเมื่อ เก้าถึงสิบสาม เมษายนซึ่งจัดก่อนประมาณเกือบเดือนนะครับพิธีปลุกเสกนี้เพื่อใช้เพื่อเอาไปแจกจ่ายในงานสมโภชรัตนโกสินทร์นี่แหละ ซึ่งอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับและพระเกจิมานั่งปลุกเสก ล้วนแต่มีชื่อเสียงทั้งนั้นในสมัยนั้นนะเช่นหลวง พ่อหมุนวัดเขาแดงหลวงพ่อดำวัดตุยง ท่านเจ้าคุณวัดนาประดู่นะครับซึ่งเป็นสายใต้ทั้งนั้นนะครับและมีเกจิอีกหลายท่านซึ่งรุ่นนี้ ก็ตามสโลแกนเลยครับพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านแต่ตอนนี้ก็หลักร้อยไม่ได้แล้วนะครับ อ่าโอเคเรามาจะดูจำนวนการจัดสร้างดีกว่า ปีที่จะทำรศสองร้อยตอนนั้นก็คือจะมีที่สร้างพร้อมกันก็คือจะมีพระบูชาหลวงปู่ทวดสองร้อยองค์นะครับรูปเหมือนหลวงปู่ทวดขนาดเล็กนะครับ เนื้อทองคำสองร้อยองค์เนื้อเงินสองร้อยองค์เนื้อนวะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าองค์คือทำเท่าปี ทำเท่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็จะมีหลวงปู่ทวดกลีบบัวเล็ก นะครับเอ่อที่เราจะดูกันวันนี้แหละแล้วก็มีหลวงปู่ทวดพิมพ์ใบเสมาเล็กอีกจำนวนหนึ่งเท่าที่ศึกษาดูทั้งหมดทั้งมวลจะสร้างประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ครับรวมทุกรายการแล้วนะครับเท่าที่เท่าที่ดูมาถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยคือประมาณ แปดหมื่นสี่พัน องค์ นะครับ รวมทุกรายการ อ่าทีนี้เรามาดู พระหลวงปู่ทวดกลีบบัวเล็ก ส่วนพระหลวงปู่ทวดใบเสมาเล็กเนี่ยจะหายากนะครับหายาก หายากเพราะว่าฝั่งมาเลสิงคโปร์เนี่ยกวาดไปหมดหลังจากที่ทำพิธีในตอนนั้นไปนะครับคือชาวฝั่งมาเลสิงคโปร์ เอาไปซะเยอะนะครับเหลืออยู่ในบ้านเราก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ก็ยังยังยังพอหาได้แต่เจอพบเจอ ไม่เหมือนกลีบบัวเล็กรศสองร้อยจะเจอเยอะกว่านะครับ และวัตถุมงคล รุ่นนี้ก็ยังมีประสบการณ์ด้วยนะครับก็คือในในพิธีปลุกเสกในอุโบสถวัดช้างให้ ในคืนวันที่สิบสามมีนาสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าวิญญาณหลวงปู่ทวดได้มาประทับทรงเป็นประธานพิธีปลุกเสก นะครับก็คือหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออก เอ่อมาประทับอยู่อย่างนั้นจนเสร็จพิธีพร้อมทั้งประพรมน้ำมนต์วัตถุมงคลด้วยทำให้วัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นที่ต้องการอย่างมากในสมัยนั้นครับเนื่องจากวิญญาณของหลวงปู่ทวดได้ได้ลงมาประทับในพิธี นะครับ เราก็พอทราบคร่าวๆแล้วว่าการจัดสร้าง เป็นมายังไง ครับส่วนนี้เรามาดู ว่าทำไมรุ่นนี้ อ่ารุ่นนี้ทำไม หน้าตาหลวงปู่ทวด มีมากมายหลายแบบ ก็คือ เอ่อคำตอบก็คือพระรุ่นนี้นะครับ เป็นพิมพ์ล้อพิมพ์ตามพระกลีบบัว ล้อพิมพ์พระกลีบบัวแข้งสั้นยาวปีสองพันห้าร้อยหกนะครับและกลีบบัวรุ่นหนึ่งปีสองพันห้าร้อยเจ็ด กลีบบัวรุ่นหนึ่งปีสองพันห้าร้อยแปด จะเห็นว่าการล้อพิมพ์ทั้งสามแบบเนี่ยหน้าตาจะไม่เหมือนกันเลยทำให้พระที่เราเห็น หน้าตาแต่ละองค์แต่ละรุ่น ก็จะไม่เหมือนกัน เช่นถ้าเป็นพระกลีบบัวรุ่นหนึ่งปีสองปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จะเป็นที่นิยม เพราะว่าที่เป็นรุ่นหนึ่งเพราะว่า ตอนสมัยที่ทำนั้นนะฮะตกไม้เอกไปตรงพระกลีบบัวปีสองพันห้าร้อยเจ็ดเขาเลยเรียกรุ่นหนึ่ง มาตั้งแต่สมัยนั้นเลยแล้วก็ ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับเป็น เป็นรุ่นหนึ่งปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เพราะฉะนั้น พระรศสองร้อยของหลวงปู่ทวดเนี่ย ถ้าบอกว่าหน้าไหนหน้ารุ่นหนึ่งเป็นที่นิยม ครับ ที่นิยมที่นิยมมากที่สุดก็คือ หน้ารุ่นหนึ่งแล้วก็มีสังคติแตกทอขีดอันนี้คือเป็นที่นิยม แล้วก็จะมีพิมพ์ที่เป็น บล็อกศูนย์กระโดดนะครับ อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่นิยม คือหมายความว่า ในจำนวนการปั๊มเยอะๆเนี่ย จำนวนพิมพ์เยอะๆมันก็จะมีโอกาส เคลื่อนหรือ รอย หยักต่างๆไม่ว่า ตรงรอยหยักที่หน้าผากของหลวงปู่ทวดเองหรือรอยใบหน้าหรือตรงหูนะครับ เมื่อมีการปั๊มเยอะๆก็จะเกิด รอย หายไปบ้าง ก็เลยเป็นหน้าต่างๆเกิดขึ้นมีหน้าหนุ่มหน้ากลางหน้าแก่และหน้าหลุ่น ครับก็เลยก็เลยรุ่นนี้ก็เลยมีหลาย หลายหน้า หลายพิมพ์ ถามว่ารุ่นนี้น่าเก็บไหม ก็ต้อง ตอบ พิจารพิจารณาดูว่าว่าหนึ่ง มีการสร้างชัดเจนไหม โอเคมีการสร้างชัดเจนถูกต้องนะครับ สอง เอ่อ มีงานประกวดไหมโอเค รุ่นนี้มีรายงานประกวดเกือบทุกงานนะครับ แล้วก็มีในหนังสือปรับพิเศษเอ่อในมีในหนังสือหลวงปู่ทวดฉบับพิเศษเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหก ก็ได้ใส่รายการรศสองร้อยลงไปนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือพระหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องฉะนั้นก็ ยังเป็นที่น่าเก็บอยู่นะครับรุ่นนี้ยังเป็นที่น่าเก็บอยู่ แม้จะไม่มีโค้ดแต่ถ้า เราศึกษาดูแล้วก็ ดูเนื้อดูวรรณะสีแล้วเข้าใจความเป็นมาของพระเนี่ยเราก็จะ เอ่อรู้พอสมควรว่าอันเนี้ยน่าเก็บ อันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ นี่ฮะ เอ่อโอเคเดี๋ยวเราจะมาส่องกันดูคร่าวๆนะครับ ว่าหน้าหนุ่มเป็นยังไงหน้าแก่เป็นยังไง หลังนะใหญ่หลังนะเล็กเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน กลีบบัวรศสองร้อย นี่หน้าหนุ่มนะครับเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นหน้าหนุ่ม แทบจะไม่ต้องใช้ กล้องส่องเลย เนื้อก็มีทั้งเนื้อทองแดงลมดำแล้วก็มีทองเหลือง ลมดำก็มีนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวส่องดูแล้วกัน โอเค อันนี้เป็น หน้าหนุ่มนะครับ เห็นไหมครับ หน้าหนุ่มก็จะไม่มีริ้วที่หน้าผากเลยนะครับนะครับ หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ ใต้กลีบข้างล่างเป็นกลีบบัวนะครับ อ่า ด้านหลังก็เป็น ข้างบนเป็นนะนะครับ อ่า การเขียนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ รศสองร้อย อ่าถ้าเป็นถ้ามีศูนย์กระโดดด้านหลังตรงรศสองร้อยก็จะเป็นที่นิยม นะครับเป็นที่นิยมเหมือนกันเพราะหายากบอกขยื่นณอยู่ไหนคำว่าณนี่ครับคำว่าณ ณมาจากไหนจริงๆเวลา ครูบาอาจารย์ท่านเขียนยันเนี่ย จริงๆเราก็ต้องมีความรู้เรื่องยันกันนิดนึงนะครับ เราจะต้องมีความรู้เรื่องยันพวกนะมะพะทะมะอะอุอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องมีการจดจำ อักขระ โดยส่วนตัวผมก็จะจดจำเป็นอย่างนี้ ก็คือจะมีตารางที่เขียนไว้ อย่างของหลวงปู่ทวดเป็นนะใช่ไหมอ่าเราก็มาดูว่าเอ๊ะนะอยู่ตรงไหน แต่ถ้าดูบ่อยๆเราก็จะจำได้แหละครับ อ่าโอเคอย่างนี้นะครับ อ่านี่ นะครับอันนี้คือนะ ในภาษาธรรม อ่า โอเค นี่ นะแล้วก็มะ อะอุเนี่ยอย่างอุเนี่ยอย่างหลายอาจารย์อาจารย์หลายท่านก็ชอบเขียนหลังยันอุอ่าอย่างเงี้ยเราก็จะได้จำได้อ๋ออันนี้คืออุอ่า หลังยันนะอ๋อโอเคเราจะได้เข้าใจ ส่วนตัวผมจะดูอย่างนี้นะครับ คือพอเราดูไปเรื่อยๆเราก็จะจำสิ่งเหล่านั้นได้นะครับโอเคอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาฝาก อ่า หลังยันนะก็คือโอเค โอเค อ่าหลังยันนะอ่า ครับนะก็มีนะเล็กนะใหญ่อีกนะครับ นะเล็กนะใหญ่เป็นยังไงอันเมื่อกี้นะเล็กนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะใหญ่ อ่าเห็นไหม อ่า อันนี้เป็นนะใหญ่นะครับโอเคเมื่อกี้เราดูหน้าหนุ่มไปแล้ว เราก็มาดูหน้ากลาง โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูหน้ากลางนะครับนี่คือหน้ากลาง ก็เหมือนกัน อ่าพิมพ์เดียวกันข้างหลังก็ เขียนเหมือนกันนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืด รศสองร้อยนะครับ รัตนโกสินทร์ศกสองร้อย โอเค โอเคเรามาดู อ่านี่ครับ อ่านี่คือหน้ากลางนะครับ นี่คือหน้ากลาง โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าแก่ เหมือนกัน ครับ ข้างหลังก็เหมือนกัน นะครับโอเค อ่า นี่คือหน้าแก่นะครับ ส่วนหน้ารุ่นหนึ่งผมไม่มีนะครับ ซึ่งหายากคนก็เลยคนก็เล่นกันเยอะ ก็เลยหลุดออกมาน้อย อ่าโอเคเดี๋ยวผมให้ดูสามหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูสามหน้าไล่กันไปเลยนะครับ อ่านม กลาง แล้วก็แก่นะครับ โอเคเนาะ นมกลางแล้วก็แก่ ชัดเจน ทองแดง ลมดำ ทองเหลืองลมดำ โอเคมีเนื้อมันปูด้วย โอเค อ่าส่วน ถ้าจะเล่นหากันก็ เล่นหาตอนนี้อยู่ที่ เอ่อเล่นหาตอนนี้ก็อยู่ที่พันกว่าบาทนะครับ แต่ส่วนหน้าที่เป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะแพงหน่อยก็ สองพัน สองพันห้าร้อย แต่ถ้ารุ่นธรรมดาอย่างนี้ก็มีตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแล้วแต่สภาพสวยไม่สวยสวยมากสวยน้อยนะครับ เก็บไหมเก็บได้ครับเพราะตอนผมเก็บยังไม่ถึงพัน ตอนผมเก็บอยู่นั้น เจ็ดแปดร้อย นะครับตอนที่ผมเก็บอยู่นั้น เจ็ดแปดร้อย ตอนนี้ก็มา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่ง เจ็ดแปดร้อย เนี่ยคือสามปีที่แล้วนี่เองนะครับ สามปีที่แล้วนี่เองแต่ตอนนี้ก็ขึ้น ตอนนี้ก็ขึ้นมา เกือบเท่านึงนะครับ เท่านึงละขึ้นมาเท่านึงละ อ่า ส่วน การดูก็จริงๆเนื้อหาพระปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย สังเกตจะมีรุ่นนี้ก็จะมีเส้นลุ้งที่เป็นรัศมีขอบข้างเห็นไหมครับ อ่า เป็นรัศมีขอบข้าง อย่างนี้นะครับ อ่าตรงนี้จะไม่มี แล้วก็จะมีเนื้อ อ่ามีเนื้อเกิน โดยการปั๊มก็จะมีเนื้อเกินนะครับ องค์ที่มีเนื้อเกิน อ่า เพราะพระปั๊มจำนวนมากก็จะมีเนื้อเนื้อเกินเหมือนกันนะครับ อย่างองค์นี้นะครับอ่าก็จะมีเนื้อเกิน อ่าบนพระเศียรของท่านเห็นไหมครับมีเนื้อเกิน อันนี้ดูง่ายครับ อย่างเงี้ยดูง่าย อ่า โดยเนื้อหาดูง่ายครับรุ่นนี้ ดูไม่ยาก ของเก๊ก็น่าจะของเก๊ก็น่าจะเบิร์นๆไม่คม อาจจะไม่คม สีสันวรรณะของเหรียญก็จะไม่มีลุ้ง ไม่มีเนื้อหา ข้างหลังไม่มีรัศมีอย่างเงี้ยดูง่ายเห็นไหมครับ เนี่ย ฉะนั้นก็ หวังว่าจะเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะครับคลิปนี้ ยิ่งรุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เก็บไว้ส่งงานประกวด นะครับ ก็ เก็บตอนที่ราคายังไม่แพงเนี่ยครับถ้าเดี๋ยวแพงแล้วก็ จะเก็บกันไม่ได้เพราะว่ารุ่นปี สองพัน กลีบบัว สองพันห้าร้อย เจ็ด สองพันห้าร้อยแปด นี่ราคาไปหลักหมื่นกันหมดแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับในคลิปนี้ผมก็หาเนื้อหามาให้ ตาม นิตยสารต่างๆตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนี่ครับเราจะมาแบ่งปันสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องพระอย่างนี้นะครับ เพื่อ จะเกิด ความรู้ที่ดีนะครับในการเก็บสะสม ไม่ เก็บผิดเก็บถูกออกทะเลกันอยู่ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับหลวงปู่ทวดรศสองร้อยครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ